สวัสดีค่ะ พบกับรายการสุขวันละนิดนะคะ Happy Mind Happy Life ค่ะ ซึ่งจะเป็นรายการที่นำเคล็ดลับความสุขง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้นนะคะ จงทำในสิ่งที่ชอบ และรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ เพราะอดีตกับปัจจุบันมันห่างกันแค่วินาทีเดียวค่ะ รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก มักมีความสุขเสมอนะคะ นี่คือเคล็ดลับความสุขที่เรานำมาฝากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ